สำบายดีพี่น้องสุขูสุคนครับพ่อกับบ่าวภาสพาเลาะเด้อครับเด้อ กินข้าวครับกำลังออกจากอันนี้ครับออกจากไอ้ อำเภอบ้านตากครับจังหวัดตากครับสิขึ้นอำเภอละมาดครับขึ้นดอยแล้วครับ สิขึ้นในขึ้นเขาครับ เด้อกินข้าวครับ ได้ข้าวเหนียวสองห่อครับเมื่อเวลาครับเวลามันหน่อยอย่างบ่ทันครับ ร้านปิดสี่ทุ่มครับเพราะมันขึ้นซ่าครับ ได้ลูกชิ้น ได้ลูกชิ้นใน ถุงหนึ่งครับ จะกินอยู่ครับลูกชิ้น เด้ครับ กับลาบปลาดุกเด้อนี่เด้อ นี่นะครับข้าวเหนียวสองห่อเด้อ ไทยแบบจับมือหนึ่งนะครับ พอมันมันเต้นครับว่างบ่ได้ เอาเด้อครับเด้อกินบ่พลาดเด้อ ยังมากมายครับกินรสนี่แหละข้าวเหนียวครับก็ไม่ใหญ่ ยานบ่ทันครับเวลามันหน่อยเพราะสี่ทุ่มเนี่ยมันขึ้นซ่าครับขึ้นขึ้นเขาแล้วมันแล่นแล่นเร็วบ่ได้ ระยะทางมัน ร่วมเบิดจากนี้ไปก็ร้อยกว่าโลไปแล้วครับ ไปอำเภอแม่ละมาดมาเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์บ่พลาดด้วยนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยครับ เป็นกำลังใจบ่พลาดนะครับกินลูกชิ้นครับง่ายๆเด้อ ครับ ถ้าก็อยาก แดดได้ครับเด้อบ่อยากช้ำได้หรอก แซ่บเสยครับแซ่บเสยแซ่บคือเก่าครับ กินแบบ กินแบบจำเป็นครับ ปลาดุกครับข้าวมันใหญ่ปลาดุกเด้อเอาเลยครับมา อืมแซ่บแล้วปลาดุก ปลาดุกในลาบแซ่บเลยครับกระดูกชิ้นมงส่งของอะไรครับมันมีตลาดอยู่นะครับ ตลาดอยู่ข้างมงร้านส่งของครับมีหลายอย่าง ภารกิจเที่ยวนี้กับพันกิโลไปแล้วครับไปกลับ ถ้าแล้วก็ได้กลับเลยครับ ฟาดพุ่งกับสาย ลาบปลาดุกครับแซ่บๆนะบ่าวภาสนะครับด้วย เปลี่ยนกันกินครับ หมูกินแล้วเหรอครับ กิน ขับมาเปลี่ยนกิน มันนี่ผมกินหมูครับเปลี่ยนกัน เวลามันหน่อยแล้วเวลา พวกของ เป็นไงครับ ปลาดุกกันแซ่บครับลูกโคตรแซ่บแล้ว แม่นั่งกินอยู่บ้านครับ มีผักมีหยังกินแซ่บเลยนะครับ